สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้ วันจันทร์ 27 มีนาคม 2023 เป็นสัปดาห์ที่ 5 เทศกาลมหาพรตนะครับ บทอ่านจากคำบรรยายเพลงสดุดีวันนี้โดยนักบุญ ยอห์นฟิชเชอร์พระสังฆราชมรณสักขี ในหัวข้อบอกถ้าผู้ใดทำบาป เราก็มีพระองค์ผู้ทูลขอพระบิดาเพื่อเรา พระมหาสมณะของเราคือพระเยซูคริสต์เจ้าเครื่องบูชาของเราคือพระวรากายของพระองค์ซึ่งได้ถวายบนพระแท่น กางเขน เพื่อความรอด ของมวลมนุษย์พระโลหิตที่ถูกหลั่งออกมาเพื่อไถ่เรานั้นไม่ใช่เป็นเลือดแพะหรือเลือดวัวดังในพันธสัญญาเดิมแต่เป็นเลือด แกะบริสุทธิ์อย่างยิ่งคือพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ไถ่ของเรา พระวิหารซึ่งพระมหาสมณะถวายบูชานั้นได้สร้างด้วยมือมนุษย์ แต่เนรมิตขึ้นด้วยฤทธิ์อำนาจไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์แต่ เนรมิตขึ้นด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเป็นเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงหลั่งพระโลหิตต่อหน้าโลกพระวิหารนี้จึงต้องถูกสร้างขึ้นด้วยพระหัตถ์ของพระเป็นเจ้าแต่ผู้เดียว พระวิหารนี้ประกอบด้วยสองส่วนส่วนที่หนึ่งอยู่บนแผ่นดินที่เรากำลังอาศัยอยู่ส่วนที่สองนั้นเราผู้รู้ตายยังทราบไม่ได้ พระคริสต์เจ้าได้ทรงถวายบูชาครั้งแรกในโลกนี้เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์อย่างขมขื่นที่สุด แล้วนั้นเมื่อได้ฉลองพระองค์ด้วยความไม่รู้ตายแล้วพร้อมกับพระโลหิตของพระองค์ ได้เสด็จเข้าสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง คือ สวรรค์ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระบิดาเจ้าสวรรค์ พระองค์ได้ทรงแสดงพระโลหิตอันล้ำค่าซึ่งได้หลั่งลง7 ครั้งแทนมนุษย์คนบาปทั้งหลาย เครื่องบูชานี้เป็นที่พอพระทัยพระเป็นเจ้าอย่างยิ่ง จน ว่าทันทีเมื่อทอดพระเนตรเห็นแล้วพระองค์ทรงพระเมตตาต่อเราอย่างยิ่งและทรงแผ่พระการุณต่อทุกคนที่เป็นทุกข์กลับใจ ยิ่งกว่านั้นเครื่องบูชานี้เป็นเครื่องบูชานิรันดรเป็นเครื่องบูชาที่ ไม่เพียงแต่ถวายทุกปีเท่านั้นอย่างกับชาวยิวแต่ถวายทุกวันเพื่อให้ความบรรเทาแก่เรายิ่งกว่านั้นยังถูกถวายทุกโมงยามด้วยด้วยเหตุนี้ เราจึงมั่นใจว่าเราจะได้รับความบรรเทาดังนั้นนักบุญเปาโลจึงเสริมว่า พระองค์ได้ประกัน การกอบกู้นิรันดร์ ทุกคนที่มีความทุกข์อย่างแท้จริงและชดเชยบาปที่ได้กระทำตั้งใจแน่วแน่ที่จะไม่ทำบาปอีกต่อไปและยึดมั่นปฏิบัติคุณธรรมซึ่งเขาได้เริ่มปฏิบัติแล้วบุคคลเหล่านี้เป็นผู้มีส่วนในเครื่องบูชาที่ศักดิ์สิทธิ์นิรันดร นักบุญยอห์นแสดงให้เราเห็นด้วยถ้อยคำว่า ลูกที่รักข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้ถึงท่านทั้งหลายเพื่อท่านจะได้ไม่ทำบาป และถ้าผู้ใดทำบาปเราก็มีพระองค์พระผู้ทูลขอพระบิดาเพื่อเราคือพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรมนั้น และพระองค์ทรงเป็นผู้ลบล้าง พระอาชญาเพราะบาปของเราและไม่ใช่แต่บาปของเราเท่านั้นแต่ของมนุษย์ทั้งปวงในโลกด้วย ครับ นักบุญยอห์นฟิชเชอร์ก็พระสังฆราชมรณสักขีนะครับท่านก็ เขียนบรรยาย ไว้ในเกี่ยวกับการไถ่บาปนั่นเองการกอบกู้ ของพระเยซูเจ้านั่นเองก็เปรียบพระเยซูเจ้าแล้วก็ไม่ใช่เปรียบก็เป็นจริงก็คือพระเยซูเจ้าก็คือเครื่องบูชา สมัยใหม่ในพระธรรมใหม่นะเครื่องบูชาที่มาแทนเครื่องบูชาเดิมในพันธสัญญาเดิมซึ่งใช้สัตวบูชาแต่เป็นบัดนี้เป็นองค์พระเยซูเจ้าพระผู้เป็นเจ้าเองที่เป็นเครื่องบูชานั้น และเครื่องบูชา คือองค์พระเยซูเจ้าเนี่ยก็เป็นบูชานิรันดรหมายความว่าเป็นบูชาที่ เป็นปัจจุบันเสมอเพราะนั้นเราจึงบอกว่าทุกครั้งเมื่อเราไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณหรือว่ามิสซา นั้นก็เป็น พิธีบูชาที่ใหม่เสมอใช่ไหมและในความเชื่อของเราที่เราไปร่วมพิธีบูชานั้นเราไม่ใช่เป็นเพียงผู้ไป ฟังมิสซาหรือไปฟังพระสงฆ์สวดหรือไปนั่งฟังพระคัมภีร์อย่างเดียวไม่ใช่แต่ว่าเรามีส่วนร่วมเราจึงเห็นเรา มีการร้องเพลงมีการตอบรับกับพระสงฆ์มีการ คุกเข่ามีการยืน มีการคำนับแล้วก็มีการรับศีลมหาสนิทและอื่นเหล่านั้นคือ การมีส่วนร่วมในบูชากับองค์พระเยซูเจ้าผู้ซึ่งเป็นเครื่องบูชาบนพระแท่นที่ใน การถวายบูชาขอบพระคุณหรือว่ามิสซาในแต่ละมิสซานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง คุณค่าของชีวิต ที่เรา ไปร่วมพิธีบูชานั้นจึงมี ศักดิ์ศรีและก็มีคุณค่าที่สูงส่งที่จะส่งเสริมให้ชีวิตของเรานั้นได้ เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ปราศจากมลทินบาปต่างๆและก็เป็นชีวิตที่เหมาะสมกับการที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดรตลอดไปกับพระองค์ในสวรรค์นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องทำเพียงแต่ว่า ในแต่ละวันนั้นเราก็ต้องประพฤติต้องพยายามต้องปฏิบัติอย่างแท้จริงวันนี้ขอพี่น้องทุกท่านนะครับมีกำลังใจที่จะเจริญชีวิตและก้าวหน้าเสมอในการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นเหมาะสมกับการเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์และ เป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนพี่น้องทั้งหลายตลอดนิรันดรขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด